เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ One Piece Card Game นะครับที่เราจะมาแกะกันเนี่ยเป็นกล่อง โอ พี ศูนย์ ห้า นะครับที่มีความพิเศษมากๆนั่นก็คือฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ One Piece Card Game นี่แค่หน้าปกนี้ก็รู้แล้วว่าพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวเรามาแกะกัน โดยความพิเศษของชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี One Piece Card Game โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์เออิจิโร่ โอดะนะครับเป็นผู้ออกแบบและวาดภาพประกอบการ์ดในชุดนี้ในระดับความหายาก Anniversary Special นะครับที่มีเฉพาะ One Piece Card Game นี้เท่านั้น ซึ่งอันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับแล้วก็มีเหนือกว่าระดับ Anniversary Special Card ก็คือการ์ด Anniversary Special Card แบบมีลายเซ็นอาจารย์เออิจิโร่ โอดะด้วยนะครับเป็นอะไรที่หายากมากๆ ยากจนไม่คิดว่าดวงแบบผมจะเปิดได้แน่ๆ ส่วน Ghost Land ในชุดนี้เนี่ยมีถึง สาม ใบนะครับ ก็คือลูฟี่เกียร์ห้า ลอ แล้วก็คิดนั่นเอง สามกัปตันเลย มาเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรกับเขามั่งนะครับเรา นี่นะครับ กล่องเนี่ยจะมีความสวยงามมากกว่ากล่องอื่นที่เคยออกมาครับ ด้วยความที่เป็นเกียร์ห้าแล้วก็เป็นกล่องสีขาวนะครับ แล้วก็มีโทนสีไล่ลงมาในส่วนของแผนที่ในส่วนของโลโก้อะไรแบบนี้คือมันดูสวยงามมากนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้สติ๊กเกอร์รับประกันจากโตเอว่าเป็นของลิขสิทธิ์แท้จ้า อันนี้เป็นนำเข้ามานะครับ เรามาแกะกันอย่างบรรจงนะครับ เพราะเราเก็บสะสมกล่องมันเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ แม้แต่ซองนะ ก็รู้สึกว่ามันสวยมากนะครับ รู้สึกว่าอาจารย์โอดะแกเอาโทนสีของร่างสุดยอดของพระเอกมาได้เท่ใช้ได้นะ โทนสีขาวแล้วมันจะมีสีม่วงตัดตรงนี้ชอบมากเลย มาดูซองแรกกันครับแหมเสียงอาจจะหอบนิดนึงครับ วิ่งไปหากรรไกรอีกแล้ว เปิดมาด้วยพลเรือโทดาวเมเชียนนะครับ เบลามีแฮกนะครับ มนุษย์เงือกแห่งกองทัพคณะปฏิวัติ แล้วก็คุณทหารขาเดียวนะครับ หรือไคลอสร่างตุ๊กตานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น Upper Yard นะครับ บนเกาะสกายเปีย แล้วก็เดรกแวบๆนะครับ ดี เอส Drake แวบๆ ต่อไปครับ โฮเนคิจินะครับ หรือคุณกระดูกนั่นคือบลูคนั่นเอง บลูคในเวอร์ชันวาโนะนะครับโหคนนี้สวยมากเลยภาพลงรายละเอียด ส่วนนี้ก็ท่ากรงเล็บมังกรสุดเท่ของซาโบนะครับ ที่ใช้ใส่จีซัสเบอร์เจสในคอริดาโคลอสเซียมแม่เท่เลย ต่อไปครับ คุณแม็กคินลี่นะครับกำลังทำท่าทักทายนะครับเฮโซอยู่นี่น่ารักเลยทีเดียว ต่อไปหนึ่งใน number สุดน่ากลัวนะครับฮัจจ้าที่มีการบิวมาดีมาก แต่ว่าบทบาทในภาคโอนิงาชิมะนั้นก็อ่าเฮ้ย โอ้โห อันนี้ก็สวยครับ อันนี้เป็นการ์ด leader นะครับ อาคาอินุเวอร์ชันเดือดพล่าน โอ้โห นี่สวยมาก สวยมาก แล้วก็นี่นะครับสำหรับใบแวบๆคราวนี้เราได้เนเฟตาลีวีวีนะครับนี่อันนี้สวยมากเลย เออ เดี๋ยวเราแยกแวบๆไว้อีกกองก่อนดีกว่าไปที่ซองต่อไปครับ เปิดมาด้วยดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกนะครับ เมื่อในครั้งสมัยเมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กเปรต แล้วก็อันนี้ <laughs> เมนาดจอมไล่ล่านะครับ ต่อไปครับอันนี้ท่าแกมมาไนท์นะครับของทาฟันก้ารอที่ทิ่มทะลวงร่างไคโดไปโอ้โหนี่อันนี้ก็ เท่ดี ส่วนนี้บันนี่โจนะครับแห่งกองทัพคณะปฏิวัติเอ็มโพริโออีวานคอฟนะครับเวอร์ชั่นยิ้มล่า แล้วก็อันนี้ชื่อการ์ดโชชะดาเคงะเซกิดะอันนี้เป็นประโยคที่โดฟามิงโกพูดไว้ในภาคมารีนฟอร์ดนะครับที่ตอนนั้นที่บอกว่าความถูกต้องย่อมเป็นฝ่ายชนะอย่างนั้นเหรอก็แง่สิก็มีแต่ผู้ชนะเท่านั้นแหละที่จะเป็นฝ่ายถูกไงล่ะก็เป็นที่มาของประโยคนี้นะครับโชชะนี่หมายถึงผู้ชนะนะครับโชชะดาเขผู้ชนะเท่านั้นฮะเซกินี่หมายถึงความยุติธรรมหรือว่าความถูกต้องนะครับโอเค เอาเว็บเว็บไปไว้ตรงนี้ซองต่อไปครับ เปิดมาด้วยเจ้างูน้อยโนลานะครับในภาคสกายเปียแล้วก็บัฟฟาโลแห่งดองกี้โฮเต้แฟมิลี่แล้วก็ท่าเอ็มโพริโอเทนชั่นฮอร์โมนสเตลี่นะครับพ่อหนุ่มซนชั้นสูงและนี่ก็เนเฟตาลีคอบล่านะครับสุดยอดราชาผู้ท้าตายอันดับหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตอนนี้มีมันมีแวบๆอยู่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเราดูแล้วเรามารอลุ้นเปิดพร้อมกันครับ มันคืออะไรแวบๆสามสี่ฮึบ แม่ เสียงหลงเลยละ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปดูกลุ่ม trading card game กันแล้วว่าไอ้พวกใบอะไรพวกนี้มันราคาเท่าไหร่แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจเนี่ยมหาศาลมากนะครับสำหรับ God Enel เวอร์ชันแวบแวบยันขอบเนี่ยโหสวยมากครับทั้งท่า pose ทั้งลายเส้นนี่ว่าสวยแล้วนะบวกกับขอบแวบแวบไปแล้วก็ตรงโทนสีนี้นี่สวยมากนะฮะโอ้โหอันนี้ เก็บไว้เลยซองต่อไปครับ เปิดมาด้วยหนึ่งในตัวละครหน้าหมั่นไส้นะครับอย่างชาลูลอสนะครับเซนชาลูลอสศูนย์เลยเหรอนี่ <laughs> อันนี้เบบี้ไฟในวัยเยาว์นะครับส่วนนี้คือจ่าสเปซี่นะครับหนึ่งในออโตมาตานะครับที่ไปตะลุยอวกาศแล้วก็นี่มิสดับเบิลฟิงเกอร์แห่งบาล็อกเวิร์กนะครับ ทาฟันก้ารอในวัยเด็กนะครับคล้องระเบิดเต็มตัว แล้วก็อันนี้เป็นซาโตรินะครับเวอร์ชันแวบแวบหนึ่งในสี่เทพสองต่อมาครับมาจากฝั่งนี้กันบ้าง ท่าโทริคาโกะนะครับหรือท่ากรงนกนะครับเป็นหนึ่งในไม้ตายที่อันตรายมากของโดฟามิงโกต่อไปมิสเตอร์วันนะครับหรือดัสบอเนสเป็นเวอร์ชันลายเส้นหน้ากล้ามนะครับแล้วก็คอเป็นหนอกมาเลยคาเวนดิชนะครับในร่างของฮาคุบะเคียวสายลมอันนี้เท่มากส่วนนี้ยามะนะครับยามา หนึ่งในลูกน้องของพวกกองทัพเทพนะครับที่สู้กับโรบินนะฮะนี่คือกำลังทำลายกองโบราณสถานอยู่เลยโมเน่นะครับแห่งดองกี้โฮเต้แฟมิลี่แล้วก็แวบๆอันนี้โอ้โหอันนี้การาสุครับ การาสุแห่งกองทัพคณะปฏิวัติครับโอ้โหอันนี้สวยมากเลยอันนี้ชอบมาก ส่วนนี้นะครับเปิดมาด้วยการ์ดไม่จะได้ชีวิตกันมั้งเลยยังไงจริงโคบี้นะครับร้องโวยวายในเล่มที่ห้าสิบเก้านะครับว่าหยุดต่อสู้กันไปมากกว่านี้เถอะครับไม่เสียดายชีวิตกันหรือไงแล้วมันตายกันยังภาพยนตร์ตอนที่ไปยืนขวางอาคาอินุนะฮะ ต่อไปนี้ซันจินะครับซันโกโร่นะครับซันจิในเวอร์ชันวาโนคุนิ แล้วก็นี่นะครับ ราชาลิคูโดที่สาม ส่วนนี้บิ๊กไนท์ซาคีสนะครับ ส่วนนี้เอลโทนะครับ หรือทันเทพสังหาร แล้วก็ โอ้โห โซโลจูโร่แม่ อันนี้มันเด็ดจริงๆนะครับ นี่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 อันนี้ผมชอบซองนี้เป็นพิเศษเลยถ้าอย่างนั้น นี่เรามีซันโกโร่นะครับ แล้วก็มีโซโลจูโร่นะครับ โอ้โห แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือซันโกโร่เป็นการ์ดธรรมดานะครับ ส่วนโซโลจูโร่เป็นแวบเวบ <laughs> อะไรเนี่ย บ้าเอ้ย ความพิเศษก็ไม่เท่ากันซะงั้น แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะเอาทั้งซันโกโร่ทั้งโซโลจูโร่เนี่ยไปไว้ในส่วนของแวบๆนะครับ โอเค จะได้เท่าเทียมกัน ต่อไปครับ ส่วนนี้คุณลุงโตโต้จากยูบานะครับ ตีโต้ต่างหากเว้ยโตโต้มันมันฝรั่งส่งตรามาจะจับทุกคนให้หมดเลย อันนั้นเป็นประโยคจาก Rush Hour สอง นี่พลเรือโทสแตนเลสนะครับ แล้วก็คุณปากายาครับ พ่อของโคนิจัง แล้วก็วิโอล่านะครับ เอ เค เอ Violet ส่วนนี้จาคาร่างเทพอนูบิสนะครับ เท่เท่ดี แล้วก็มอลลี่ครับ หนึ่งในสี่แม่ทัพของกองทัพคณะปฏิวัตินะครับ อันนี้เราเอาไปไว้กับคาราสุได้เลย นี่จริงถ้ากล่องนี้กล่องเดียวได้แม่ทัพคณะปฏิวัติครบสี่ตัวนี่จะเป็นอะไรที่ฟินมากๆ ไม่ต้องไปหวังถึง Anniversary Card เลย เปิดมาด้วย Mary Joa นะครับ โอ้เป็นการ์ด stage สวยมากเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าแค่กรอบมันก็สวยแล้วนะ ชอปเปอร์เอมอนนะครับ หรือโทนี่โทนี่ชอปเปอร์ในวาโนคุนิ ส่วนนี้พลเรือโทโมแซมเบียนะครับ และนี่ไงโคนิสจัง แล้วก็อันนี้ถ้าหมัดเสยคางไคโดถึงก็เข่าสุดเลย โอ้เย่นี่ เป็นด้งการ์ดนะครับ แล้วก็เป็นด้งการ์ดที่สวยงามมากเลย มีแวบๆด้วยโห แล้วก็นี่เบบี้ไฟนะครับ เบบี้ไฟตอนเป็นสาวสะพรั่ง นี่เราเอา อ่านแวบๆไปไว้รวมกัน ซองต่อไปครับ Steady ครับ เออ จะว่าไปที่ผ่านมาหลายๆซองนี่ไม่ค่อยเจอการ์ดซ้ำเท่าไหร่เลยเนาะ อันนี้เปรูครับ หรือเพลนะครับ ส่วนอันนี้ ดี เอส Barrels นะครับ พ่อของเดรกนั่นเอง ก็โอนามิครับ นามิในเวอร์ชันคุโนอิจิในวาโนคุนินะครับ นี่ท่าหมัดกระเบื้อง สี่พัน แผ่นของแฮก แล้วก็เบโปะนะครับ เบโปะแวบๆในเวอร์ชันวาโนคุนิ ซองถัดไปครับ ส่วนนี้เซนเมียลสกาดนะครับ หนึ่งในเผ่ามังกรฟ้าที่กลับตัวกลับใจเป็นคนดี แล้วก็นี่ท่าหินทะลวงของปิกาโอโรบินะครับ นิโคโรบินในเวอร์ชันวาโนคุนิ เอ๊ะ นี่เราก็จะได้พวกตัวละครกลุ่มหมวกฟางในเวอร์ชันวาโนคุนินี่ก็เกือบครบแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับ มังกี้ดีกราฟนะครับ เวอร์ชันหน้ายักษ์ แล้วก็เอเนลนะครับ อันนี้เป็นการ์ด leader แม่วันนี้เรามีเอเนลแล้วก็เอเนลเนี่ยโอ้โห แล้วก็โอ้โห ข้างหลังนี่ก็ท่าบุกทะลวงหมาเข้าไปของอาคาอินุนะครับ แต่โอ้โหนี่เอเนลนี่ก็โคตรเท่เลยแม่ท่า pose แต่ละอันนี่คือเท่มากเลยครับ ซองต่อไปครับผม เปิดมาด้วยบาซิลโฮคินส์นะครับ โอ้โห นี้ก็เท่มากนะครับ art อันนี้มีพื้นหนังมีอะไรสวยงาม แล้วก็บาโซโลมิวคุมะนะครับ แล้วก็โฮลี่ครับผมหมาของโอมนะครับคิวอินนะครับแห่งดองกี้โฮเต้แฟมิลี่ส่วนนี้ก็ท่าพังลอตเทนของยูสทัสกับตันคิดนะครับ แล้วก็เจ้าหญิงมังเชอรี่นะครับแบบแวบๆโอเคซองถัดไปครับผม ริคุนะครับ เบลามีครับ เออ นี่เริ่มซ้ำแล้ว ยามะครับเออนี่ถ่ายเราเริ่มเริ่มเริ่มซ้ำแล้วก็ส่วนนี้คือการ์ดฮาจิเมโย โบเดคุโนเซไก เรามาเริ่มกันเถอะสำหรับโลกที่มีแต่คนที่แข็งแกร่ง แล้วก็เวอร์โก้นะครับ เวอร์ชั่นกินแล้ว <laughs> ช้อนติดหน้าแล้วนี่โมเน่กำลังจะเอาออกให้นะโอ้โหอันนี้น่ารักมากเลยการ์ดอันนี้ เป็นแวบๆด้วย แต่แวบไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ต่อไปครับ Baby Five นะครับ บันนี่โจ ซันจิ โอเลมังกรโฮโตรินะครับ เป็นหนึ่งในสองพี่น้องโฮโตริกับโคโตรินะฮะที่ใช้ไดเอาตดไดเอาพ่นไฟไดเอาอะไรพวกนี้ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้เว็บอุ้ยโอ้โหอันนี้ก็เป็นการ์ดฮายาร์กนี่แหละครับหนึ่งสองสามโอ้โหเอเดี๋ยวนะเอเนลครับผมเอเนลอีกแล้วเว้ยวันนี้สุดยอดเลยหนึ่งในตัวละครที่เราชอบมากๆแล้วเราก็ได้แวบๆมา แต่ว่าเฮ้ยนี่เป็นอีกเวอร์ชั่นโอ้โหโหเรียกว่ากล่องนี้ผมฟินเลยครับเรามีเอเนลทั้งสองเวอร์ชั่นนะครับ <laughs> ต่อไปครับยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุ้มจริงๆครับกล่องนี้ มิสเตอร์วันนะครับชาลูลอตฟามิงโกแล้วก็นิโคโรบินนะครับเวอร์ชั่นตอนอยู่ที่เตกิล่าวูฟนะครับก็ ลีเดอร์นะครับลีเดอร์มังกี้ดีลูฟี่อันนี้ลายเส้นโอ้โหเวอร์ชันอันนี้ลายเส้นสวยมากเลยครับนี่ก็เท่มาก แล้วก็โอมนะครับนี่ไงอันนี้ก็อีกหนึ่งในสี่เทพเราแวบๆทีนี้เหลือแค่ชูล่านะครับเอ๊ะยังนี่หว่าเหลือชูล่ากับเกดาสึ โอเคซองต่อไปครับ ลุงโตโตนะครับ โมแซมเบียโฮลี่ วิโอลาแล้วก็ท่าโจมตีของเทรโบนะครับเบตาเบตัน แล้วก็คิลเลอร์นะครับคิลเลอร์เออหลังๆเริ่มมีการ์ดซ้ำมาบ้างแล้วเหมือนกันเซนต์ลอสเวิร์ดนะครับโอ้นั่นมาเกือบจะทั้งครอบครัวแล้วนะของไอเซนต์ชาลูลอสนี่เซนต์ลอสเวิร์ด แล้วก็หินทิม ชอปเปอร์โฮเลโทจอนไจแอนนะครับเวอร์ชันน่ารักแล้วก็โคนิสแล้วก็ใบอันนี้ก็จะเป็นท่าหมัดอัคคีนะครับฮิเคนแบบเวบเวบ โอโรบิครับสแตนเลสครับบัฟฟาโลครับท่าวิหกสายฟ้าสามสิบล้านโวลต์นะครับคุณป้าอามาซงนะครับตมตรวจคนเข้าทางอยู่ที่สกายเปียแล้วก็นี่อู้แม่ทำไมซองนี้กล่องนี้นี่มัน กล่องนี้เกิดมาเพื่อเอเนลครับเทพสายฟ้าอามารูนะครับโอ้โหแบบนี้เป็นแบบแวบๆนี่เมนเอเนลก็ยิ้มสิครับยิ้ม ต่อไปบลูครับฮากุบะครับแมคคิลี่ครับเมนัดครับฟลาโนสเกะนะครับหรือแฟรงกี้เวอร์ชันวาโนคุนิอาจารย์ปะดะปะแวบแวบ นี่ขอเป็นเอเนลอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เป็นโคอาล่าครับ โคอาล่าเวอร์ชันสดใสนะและการ์ดนี่คือก็แวบหนักมากเนี่ยไปไว้ตรงนี้ อ่านะครับเหลืออยู่แค่ห้าซองเท่านั้นนะครับสำหรับเกียร์ห้า มาลุ้นกันห้าซองสุดท้าย คือมาโนล่า โอ้ gladiuz ครับ gladiuz แห่งดองกี้โฮเต้ family นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากนะครับ gladiuz เปิดได้ gladiuz นะครับ แล้วก็ ต้องบอกทุกคนว่าเมื่อกี้ จะพูดประโยคนี้แหละแม่งกัดลิ้น ต่อไปฟลาโนสเกะนะครับ จาคาครับ โอ้ อิโชครับผม ฟูจิโทระครับพลเอกฟูจิโทระเหล่านี้เป็นแบบแวบๆโอ้เจ็บลิ้นอยู่เลยเนี่ย ไม่น่ากัดลิ้นตอนพูด gladiuz พูดชื่อช่องตัวเองแล้วกัดลิ้น สี่ซองสุดท้ายครับ มาริจูครับ จินเบนะครับ จินเบฮอคินครับผมปากกยาครับฮัจจะครับ แล้วก็ชิราโฮชินะครับ เจ้าหญิงชิราโฮชิแบบแวบๆ อันนี้ก็สวยมากเช่นกันนะครับ หลังๆนี่เริ่มมีการ์ดซ้ำขึ้นมาบ้างนะแต่ว่าก็ยังซ้ำไม่เยอะมากนะครับ ต่อไปครับจินเบครับ จอห์นไจแอนท์ครับผม gladiuz ซ้ำนะครับ แล้วก็เป็นวิหกสายฟ้า และนี่ก็ภาพเหตุการณ์ตอนที่เบอร์เจสนะครับ เจอแล้วเจอฐานที่มั่นของกองทัพคณะปฏิวัติแล้วมันอยู่ที่เกาะดินเขาบันติโก้นั่นไง แล้วกันนี่อู้ รีเบคก้าครับรีเบคก้าเวอร์ชันแบบนี้สวยมากเหมือนกันนะเนี่ย โหอันนี้มีแต่การ์ดที่แบบดีๆดีต่อใจทั้งนั้นเลยวางปุ๊บ ถือว่า happy นะครับสำหรับการ เปิด ซองนี้ เอ้ยต้องบอกว่าเปิดการ์ดกล่องนี้นะครับ กล่อง Lost Word ครับผมแฮกครับ The Machine ครับกงนกครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผมเห็นแล้ว ผมเห็นขอบแวบๆแล้วผมเห็นเมื่อกี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้ดองกี้โฮเต้โดฟามิงโกตอนหนึ่ง แล้วก็ต่อไปมันคือใคร อู้ อุนติครับ อุรุติ อุรุติ อุนติครับ เวอร์ชั่นแวบๆแบบนี้ โอ้ สุดยอดมีแต่แบบเนี่ยฮะ ต้องดูเลยครับ อันที่แบบแวบทั้งใบแล้วเนี่ย มีอุนติ มีรีเบคก้า โคอาล่า แล้วก็มีเอเนลทั้งสอง โอ้โห แต่ละอันนี้ ดีๆ ทั้งนั้นเลย อุ๊ย อันนี้คือคุ้มมากๆเลย เออ นี่เขายกระดับ ความคุ้มแบบว่าใน สายสะสมนี่ก็รู้สึกคุ้มค่าด้วยนะครับ ได้การ์ดสวยๆมาเก็บไว้หลายใบเลย แล้วก็ซองสุดท้ายครับผม ซองสุดท้าย คิวอินครับ นี่ Tension Hormone ครับผม เมโยสการ์ดครับ ส่วนนี้ก็ไม่ต้องพูดให้มากความ ห้าร้อยล้านเบลีเปลเฮ้ยตอนนั้นประมูลอ่านางเงือกนะครับ ประมูลเงือกสาวเคมี่ครับ แล้วนี่ก็มาโชว์ความรวย ต่อไปครับ อันนี้ โอ้โห เบโลเบตตี้ครับ เป็น leader card ด้วย แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับผู้นำกองทัพคณะปฏิวัติเรานะครับ ขาดแค่ลินเบิร์กตัวเดียวเท่านั้น ซึ่ง <laughs> ไม่มีหรอก มันมาถึงซองสุดท้ายแล้ว แต่ว่าโอ้โหนี้ดีมากครับ หนึ่งในตัวละครตัวโปรดของเรานะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนั่นก็คือ โอ้ ดองกี้โฮเต้โรชินันเต้นะครับ เวอร์ชันแวบๆนะครับ สูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ ไม่งั้นไฟจะไหม้หัวแบบนี้ โอเค ผลประกอบการนะครับ ถือว่าอันที่เป็นการ์ดหายากมากๆนี่เราอาจจะไม่ได้ หรือว่าการ์ดที่เป็น อาอาจารย์โอดะวาดนี่เราอาจจะไม่ได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วมันดีต่อใจมากๆนะครับ ในส่วนของการ์ดแวบๆในเซตนี้ ดังนั้นก็ใครที่ยังไม่ได้หาซื้อมาเป็นเจ้าของนะครับสำหรับกล่อง โอ พี ศูนย์ ห้า นี่ก็หาซื้อได้ตามร้านขายการ์ดทั่วไปเลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดของการ์ดใน Booster Pack ชุดใหม่นี้ก็ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างไว้ในลิงก์หมดแล้วนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ไว้เจอกันใหม่ ฝันดีทุกคนครับผม